นี่นะฮะ วันหยุดที่ไม่ได้หยุดนะ นั่งโมของเล่นให้เหมือนกับ รถบรรทุกจริงๆนะฮะ นี่สนิม โลโก้งโลโก้ ความเก่า คราบดินเนี่ย เอาให้เหมือนเลยนะ สนุกดีนะ เออ เหลือป้ายทะเบียน ก็รถโม้ปูนอีกคันนึง ยังไม่เสร็จนะเนี่ย มีพัวด้วย เก็บพัว นี่ก็คราบปูนนะฮะ เห็นไหมคราบปูน จัดไป แล้วก็มี ทริม ของ การสะท้อนแสง ด้วยนะฮะ เดี๋ยวกรมขนส่งเขาปรับเอา <laughs> นี่ จริงๆจะหาไอ้พวก ไอ้ติดรถ สโลแกนนะ สโลแกนสิบล้อนะ หาซื้อไม่เจอนะฮะ เหลือป้ายทะเบียนที่มัน ทำยังไงให้มันเป็น เหมือนป้ายทะเบียนจริงๆนะ เป็นแบบเรืองแสงได้ด้วยนะ ใครรู้แนะนำบอกทีนะครับ สเกลหนึ่งต่อสิบแปด อันนี้เป็น prop สำหรับ สำหรับงานงานหนึ่งนะครับ Sun and Fun ซะด้วย ไอ้ยะนี่นะฮะ โม่ปูน จริงๆมันต้องมีถังดับเพลิงอันหนึ่งนะ อันนี้ถังน้ำมันเราเสร็จแล้ว นะครับ อันนี้เราตัดทิ้งเลยนะ ไอ้ตัดทิ้งเลยแล้วก็ติดรั้วเข้ามาแทน มาละ ทำสนุกสนุก มันเป็นของเล่นที่เราเอาไปใช้จริงจังนะเนี่ย